กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับช่องที่เราคุยทุกอย่างกับช่อง Vazup นะครับและในวันนี้ครับเราจะขอพาเพื่อนๆมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กในบ้านเรเวนคลอยอดฮิตที่ใครหลายๆคนหลงรักและอาจจะเป็นตัวละครที่เหมาะกับคุณก็ได้ สำหรับเรื่องนี้แล้วนะครับมีตัวละครหลายตัวมากมายครับสำหรับเด็กในบ้านเรเวนคลอที่ทำให้ใครหลายๆคนนะครับแอบหลงรักในความสามารถของพวกเขาและพวกเธอแต่อย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเด็กที่อยู่ในบ้านเรเวนคลอนั้นจะต้องฉลาดเสมอไปเพราะว่าในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงตัวละครจากบ้านเรเวนคลอที่มีความสามารถในด้านอื่นๆจนทำให้ใครหลายๆคนต่างหลงรักจนถอนตัวไม่ขึ้นกันเลยครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับกับคนแรก ฟิลิอัส ฟลิตวิกสำหรับคนที่ชอบและรักการสนับสนุนและให้กำลังใจต้องศาสตราจารย์ท่านนี้เลยครับเขาเป็นหนึ่งในศาสตราจารย์ที่อบอุ่นเป็นมิตรที่สุดในโรงเรียนฮอกวอตส์และความสามารถที่เขาเก่งที่สุดนั้นก็คงหนีไม่พ้นการปลุกใจและให้กำลังใจในทางที่บวกเขาไม่เคยรังเกียจและไม่เคยเลยครับที่จะไม่ชมนักเรียนของเขาอย่างง่ายๆเลยนะครับตอนที่เฮอร์ไมโอนี่กำลังกังวลใจเป็นอย่างมากครับเรื่องการสอบของเธอเขาก็แอบกระซิบกับเธอเบาๆเรื่องคะแนนของเธอให้เธอสบายใจแน่นอนครับว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยสเนปไม่มีทางทำได้ครับหากกริฟฟินดอร์สิบแต้มเนื่องจากคุณเกรนเจอร์กังวลมากเกินไป แต่เพื่อนๆนะครับเป็นคนที่ชอบให้กำลังใจเพื่อนๆชอบช่วยเหลือคนให้คำแนะนำคนอื่นสำหรับฟลิตวิกนะครับนี่คือตัวละครที่เหมาะสมที่สุดครับสำหรับเพื่อนๆโชแชง สำหรับใครนะครับที่เป็นพวกชอบสายสปอร์ตร้อนแรงไฟสีฟ้าต้องคนนี้เลยครับสำหรับสาวน้อยคนนี้นั้นเธอเด่นเรื่องความมุ่งมั่นครับเธอทุ่มเทเวลาของเธอไปกับการซ้อมควิดดิชเธอเป็นหนึ่งในสมาชิกยอดเยี่ยมของเรเวนคลอและเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่ากลัวเท่าที่แฮร์รี่เคยเจอมาครับในสนามควิดดิชแฮร์รี่นะครับมีเพียงแค่ไฟโบลเท่านั้นครับที่นำเธอไปก้าวหนึ่งและถ้าหากว่าไม้กวาดเท่ากันแล้วก็ไม่แน่นะครับว่าเกมนั้นอาจจะสูสีมากกว่านี้เลยก็ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโชแชงเนี่ยจึงเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนครับถูกใจทั้งความน่ารักและความมุ่งมั่นของเธอถ้าไม่นับเรื่องความขี้หึงนะครับเธออาจจะเป็นตัวละครที่ไม่น่าหมั่นไส้เลยก็ได้แต่ยังไงก็ตามครับต้องยอมรับครับว่าตัวละครอย่างโชแชงเนี่ยน่ารักจริงๆกาลิกโอลิแวนเดอร์หากใครนะครับเป็นคนที่ชอบความลึกลับและบรรยากาศน่าค้นหา ชายคนนี้แหละครับคือคำตอบเลยครับไม่ต้องสงสัยเรื่องฝีมือของเขานะครับเพราะว่าชายคนนี้เนี่ยทำให้เราได้เห็นแล้วครับว่าเขาคือปรมาจารย์ที่แท้จริงเรื่องไม้กายสิทธิ์แต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือไม่ใช่ไม้กายสิทธิ์นะครับแต่กลับเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขาต่างหากเพราะถ้าเรามองดีๆแล้วล่ะก็ไม่เคยมีใครรู้ครับเคล็ดลับความสำเร็จของเขาเนี่ยยังไม่ถูกเปิดเผยเลยครับว่าทำไมไม้กายสิทธิ์ของโอลิแวนเดอร์นั้นถึงกลายเป็นที่หนึ่งในโลกเวทมนต์และยังมีเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายเลยครับที่น่าค้นหาอยู่เพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวละครตัวนี้แหละครับจึงเป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนในบ้านเรเวนคลอแอบปลื้มใจครับเรื่องความลึกลับความซับซ้อนและความฉลาดของเขา ลูน่า เลิฟกู๊ดแต่งเลยครับผมแต่งแน่นอนกับคนนี้ ลูน่าเนี่ยนะครับเป็นคนที่ใครหลายๆคนชอบมากมากๆเลยครับด้วยพฤติกรรมแปลกๆของเธอแต่เรื่องหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อที่สุดของลูน่านั่นก็คือไหวพริบครับเธอสามารถอ่านใจคนได้อย่างง่ายดายเธอรู้ครับว่าใครกำลังรู้สึกยังไงและไม่นานครับเธอก็สามารถเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างดีแถมจิตใจของเธอนะครับโอบอ้อมอารีคอยปลอบโยนเพื่อนๆได้ทันท่วงทีและด้วยความรู้ที่เธอมีทำให้เธอเป็นหนึ่งในคนที่ฉลาดเอาง่ายๆเลยนะครับทั้งโลกเวทมนต์เนี่ยคงมีแค่ลูน่าแหละครับที่กล้าเถียงกับเฮอร์ไมโอนี่แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวละครตัวนี้ครับเป็นหนึ่งในตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคนซึ่งรวมไปถึงผมเองด้วยครับและสำหรับเด็กๆในบ้านเรเวนคลอนะครับถ้าหากว่าใครเป็นคนที่ชอบความช่วยเหลือจิตใจอบอ้อมอารีแล้วล่ะก็ตัวละครตัวนี้แหละครับตอบโจทย์ที่สุด กิลเดอรอยล็อกฮาร์ดอย่างที่ผมบอกไปครับเรเวนคลอไม่ได้ฉลาดที่สุดครับและกิลเดอรอยล็อกฮาร์ดทำให้เราได้รู้แล้วครับจะพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าผมบูลลี่นะครับแต่เพื่อนๆฟังไว้เลยนะครับตัวละครตัวนี้นะครับที่กลายเป็นขวัญใจหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่เพราะว่าความฉลาดก็ได้แต่เป็นเพราะความมั่นใจที่ไม่เคยลดละลงเลยครับชายผู้นี้นะครับเป็นชายที่มั่นใจในตัวเองสูงลิบเลยครับและยังมีรอยยิ้มกระชากใจสาวๆที่ชวนให้พวกเธอหลงใหลกันอีกด้วยนี่แหละครับจึงทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในตัวละครยอดฮิตของบ้านเรเวนคลอผมประชดนะฮะ <laughs> แต่ก็เอาเถอะครับด้วยความมั่นใจของเขานี่แหละครับสามารถผลักดันให้เขากลายเป็นตำนานได้ถึงทุกวันนี้แม้ว่าฝีมือของเขานั้นอาจจะไม่เก่งเลยเรื่องคาถาเรื่องเวทมนต์เขาคงทำได้เพียงแค่คาถาแก้ไขความทรงจำเท่านั้นแต่เชื่อเถอะครับว่าถ้าเขาไม่เก่งเรื่องการเขียนจริงๆทุกวันนี้ครับคงไม่มีใครติดใจงานเขียนของเขามาถึงทุกวันนี้ได้แน่นอน ซีบิล ทรีลอว์นีย์ ตัวละครนี้นะครับจะบอกว่าแถมก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่ชอบรักการสะสมสิ่งของที่มีค่ากำไลลูกปัดและเครื่องประดับต่างๆซีบิล ทรีลอว์นีย์แหละครับคือไอดอลของพวกคุณ เพราะว่าเธอชอบทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเลยครับธูปเทียนคริสตัล กระดิ่งลมไหม Everything Jingle Bell ไม่เพียงแค่นั้นนะครับ ทักษะชั้นเยี่ยมของเธอนั้น ก็คือการซ่อนตัวครับ และเอกลักษณ์ในการแต่งตัว นั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ เธอเป็นคนที่รักในอิสระของตนเองมากๆครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบสิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดมาซีบิล ทรีลอว์นีย์เลยครับ คือตัวละครที่เหมาะกับเพื่อนๆมากที่สุด เป็นยังไงบ้างครับกับบทความของ เจ เค Rowling ที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆได้ฟังกัน ยอมรับเลยนะครับว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายครับ ที่พูดไม่รู้จบเกี่ยวกับโลกเวทมนต์ ถึงแม้ว่าเรื่องราวนี้นะครับ จะผ่านมายาวนานถึง ยี่สิบ ปี แต่มันก็ยังคงสนุกอยู่ แต่ไม่ว่ายังไงเลยนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดระฆัง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆของทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ